สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง เคยูเอ็ม รถบรรทุกมือสองนะคะ วันนี้แน่นอนพบกับเซลล์หนึ่งนะคะ วันนี้มีรถใหม่ๆนะคะ มาแนะนำแน่นอนเลยวันนี้อ่าวันนี้เรามีหัวลากนะคะสองร้อยหกสิบแรงม้านะคะหกล้อหัวลากค่ะวิกเตอร์ค่ะ รุ่นใหม่เลยนะ ตัวนี้ใครที่กำลังมองหานะคะ ก็อย่าพลาดคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามารีวิวแล้วก็แนะนำรถกันทั้งสามคันค่ะ ก็ตามมาเลย คันนี้นะคะเป็นหกล้อหัวลาก HINO VICTOR ปี หกสิบ นะคะ จดทะเบียนปี หกสิบ ให้ดูภายในนะคะ รถเพิ่งมาวันนี้เลย ภายในเอี่ยมๆนะคะ แอร์เย็น ไม่อยู่ประมาณ สองแสน นะคะ สองแสนห้า สองแสนหก นะคะ มีให้เลือกเลยค่ะสามคัน มีให้เลือกสามคัน เน้นๆเลยลูกค้าใครกำลังมองหานะคะหกล้อหัวลากค่ะ มันมาเข้ามาเยอะเลย HINO VICTOR นะคะ อ่า HINO VICTOR อันนี้เพิ่งเข้ามานะคะสามคัน เป็นหัวลากหกล้อหัวลาก ปกติจะไม่ค่อยมีเข้ามานะคะ วันนี้เข้ามาทีเดียวเลย หนำๆกันเลยสามคันนะคะ เข้ามาวันนี้เลยเป็นสภาพ
ยาง ยางเป็นไงบ้างคะพี่หนึ่ง
ยางโอเคนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ใช่ ตอนนี้ต้องบอกว่ารถรถน้องน้องเข้ามาใหม่เลยนะคะ เข้ามาใหม่แบบเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดใดๆเลย ให้ลูกค้าได้ดูกันแบบ รถ
แบบสดๆร้อนๆเลยเนาะ
ดิบๆเลยใช่สดๆร้อนๆใครสนใจนะคะ
ใช่
ทักมาสอบถามกันก่อนได้เลย เพราะว่าคันนี้อ่ะโปรโมชั่นพิเศษเลย ออกรถศูนย์บาทศูนย์บาทนะคะ เครดิตดีนะคะ ทักมาเลยใช้เงินออกรถศูนย์บาทนะคะ ก็สำหรับสามคันนี้นะคะ ลูกค้ามาก่อนได้เลือกก่อนนะคะสามคันสามคันเท่านั้นมีแค่นี้นะคะ ใครสนใจให้รีบทักมาเนาะ ก็ให้ดูรอบๆรถก่อนละกัน ไม่อยู่ประมาณสองแสน สามแสนนะคะ รถสวยๆเลย สดๆร้อนๆ
อ่ะงั้นเรามาดูคันที่สองดีกว่าว่าเลขไมล์อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ระวังตีหน้าพี่หนึ่ง ไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นโลนะคะ คันที่สอง นี่คือภายในของคันที่สองนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆคันกันค่ะ
ค่ะบางคนอาจอยากจะทราบราคากันแล้วนะคะ ว่าสามคันนี้นะคะ เข้ามาใหม่เนี่ยสนนราคากันอยู่ที่เท่าไหร่เนาะอ่าสามคันนี้นะคะเป็นราคาเดียวกันทั้งหมดนะคะ เลขไมล์จากใกล้เคียงกัน แล้วก็เข้ามาพร้อมกันเลย อันนี้อยู่ในราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตเครดิตดีนะคะ รับรถจบศูนย์บาท ขอย้ำว่าศูนย์บาทจริงๆนะคะ ขอลูกค้าเครดิตดีเนาะถ้ามีรถแล้วก็ยิ่งดีนะคะ แต่ถ้ายังไม่มีเป็นรถคันแรกนะคะ สนใจก็ให้รีบทักมานะคะ เรามีทีมเซลล์นะคะ คอยให้คำแนะนำหรือว่าจะปรึกษาก่อนออกรถก็ได้ค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สามคัน หกล้อหัวลาก HINO VICTOR สองร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ ปี หกสิบ นะคะ เพิ่งเข้ามา สาม คัน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง สามเจ็ดสาม เก้าเจ็ดเก้าสาม ค่ะ
โอเคค่ะ หรือทักผ่านแฟนเพจ Facebook เนาะหรือว่า ไลน์ แอดเนาะค่ะ ก็ทักได้มาทุกช่องทางนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เย้